สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาต่อยมวยกับเราอีกแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังพันผ้าพันมือนะคะ เตรียมตัวต่อยมวยค่ะ ตอนนี้ก็ให้เพื่อนๆนะคะเขาต่อยมวยกันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดู เพื่อนๆกันเรากันก่อนดีกว่า ช่วงนี้นะคะ เราก็ต้องต่อยมวยทุกวันค่ะทุกคนตอนนี้ก็พันผ้าพันมือของตัวเองก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเขาเริ่มต่อยยกแรกกันไปแล้วนะคะ เราก็จะช้านิดนึงเพราะเราก็ต้องดูแลลูกค้าด้วย เดี๋ยวเราไปต่อยมวยกัน วันนี้จะต่อยสามยกเลยนะ แล้วก็จะ weight training ด้วยมาดูกันว่า วันนี้เล่นแบบเต็มระบบเลยค่ะ จะเหนื่อยสักแค่ไหนค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็จะพันมือค่ะทุกคน จริงๆที่นี่นะคะ ครูเขาก็จะพันมือให้กับนักเรียนด้วยนะคะ แต่ว่า นักเรียนที่แบบเรียนมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเริ่มพันมือกันเป็นแล้วนะคะ ครูก็จะให้พันเอง เราก็จะได้แบบว่ากระชับมือ พอดีนะคะ ซึ่งครูเนี่ยเขาก็จะสอนเราอยู่แล้วนะคะ อย่างบีเนี่ยคือบีต่อยมาหลายปีแล้ว นะคะบีก็จะพันมือเป็น แล้วเราก็จะรู้ว่าแบบบางคนคือชอบแบบแน่นๆ บางคนชอบแบบหลวมนิดนึงนะคะ ก็ เราก็จะได้แบบความยืดหยุ่นที่พอดีกับเรานะคะ ปกตินี่มีทุกสีเลยนะ แต่ตอนนี้ก็คือแบบ ไม่รู้ว่าหายไปไหนบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่คู่เดียว ที่ใช้ต่อยมวยอยู่ตอนนี้ นะคะคือตั้งแต่มาเปิดค่ายเนี่ย ก็คือแบบนักมวยก็เอาไปใช้ ถ้านักมวยไม่มีเขาก็เอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ย เหลืออยู่คู่เดียวแล้ว ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เราก็ต่อยแบบ นิดๆหน่อยๆ คู่เดียวก็ จริงๆไม่มีผิดถูกนะ สามารถแบบว่า พันยังไงก็ได้ จะพันวนซ้ายวนขวาอะไรเงี้ยได้หมดเลยจริงพันมือสามารถพันได้หลายแบบ แล้วแล้วแต่ว่าครูเขาสอนแบบไหนของบีคือจะถนัดพันแบบนี้ คือพันยังไงก็ได้ไม่ไม่ให้มันไขว้กันตรงนี้ของบีนะ อันนี้คือของบีแต่ว่าพันแบบอื่นก็ได้นะคะ แต่ว่าบีว่าอย่างเงี้ยมันจะได้แบบว่ายืดหยุ่น เดี๋ยวไปต่อยมวยกันค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราดูเพื่อนๆไปก่อนสาวๆสาวๆ
ในระหว่างที่เรารอเข้าเป้ากับครูนะคะ เราก็มาต่อยกระสอบรอค่ะทุกคน เรียกกำลังกันหน่อยค่ะ จริงๆก็หยุดแอบอู้ไปหลายวันเหมือนกันนะ ก็วันนี้ก็เลยแบบว่าต้องจัดหนักจัดเต็มกันหน่อยจ้า ก็แอบเหนื่อยอยู่เด้อ ถึงเวลาที่เรารอคอยแล้วนะคะ เป็นจุดไฮไลท์ของการออกกำลังกายในวันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือการเตะเป้ากับครูนะคะ นาทีแรกเราก็จะพริ้วกันหน่อยค่ะ เตะเบิ้ลสิบทีก็ไม่มีหมดนะคะ แต่เราก็จะได้แค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ นาทีต่อไปเนี่ยเราก็แทบจะยกขาไม่ขึ้นแล้วค่ะ แต่ครูก็ยังใจดีกับเราบ้างนะคะ ก็ยังมีผ่อนหนักผ่อนเบาให้เราบ้างนะคะ แต่อยากจะบอกว่าไหนๆได้ต่อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยจ้า
อันนี้ก็คือเรากำลังเวทกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้เวทคนเดียวค่ะนี่ คนนี้คือฟิตจัด อันนี้คือนักหาท่า อันนี้เป็นโค้ชเป็นโค้ชว่าไงโค้ช
ขาเบียดขาเบียด
ขาเบียด
อันนี้อันนี้อันนี้
เอาอีกแล้ว มีท่าใหม่อีกแล้ว มีคนมีมีคนจริงจัง มีคนจริงจัง นี่ อันนี้ครูครู นี่ นี่พี่แบงค์ไปนู่นแล้ว นี่ ลดไปกี่โลแล้ว สามขีด <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วว้าไปไปไปชกที่ไหนครับ
ยังครับ รอชกกับเมีย
ก็ชกเนี่ย
มันมันตีทุกวัน
มันตีทุกวันสู้มันได้ไหม
นี่แหละซ้อมไว้สู้กับมันเนี้ย
เออ สองไม่ทำอะไรนะยกมือไหว้เขา
บอกไปลูกพี่
วันนี้เราก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนก็ มาออกกำลังกายกันค่ะ ใครว่างก็มาต่อยมวยด้วยกันนะ บ๊ายบาย